นี่แหละข้าวสากเขาเอิ้นเนาะครับเนาะ ก็เข้ามาวัดอีกครั้งหนึ่งมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งพี่น้องผมกับ EP 2เฮาสิพากันไปย้ายข้าวสากเนาะพี่น้องเนาะบาดนี้ บ่ว่าจะเป็นคุณแม่แสงคุณแม่ดาของเฮาผู้ดูแลคุณนายเนาะครับพี่น้องเนาะ สิมาดูแลข้าวสากถ้าเบิ่งพี่น้องบ่าวมีสิพาเบิ่งผีเป็นร้อยๆตัว เฮาสิเจอกันแน่นอน นี่ โอ้พี่น้องพร้อมเพรียงกันคนเต็มวัดเต็มวา พูดนะ โอ้เจรัชนีพี่น้องสุดใหม่คู่ปีมื้อเช้าสุดหนึ่งมื้อนี้สุดหนึ่ง โฆษณาใหญ่นั่นตัวเนาะพี่จิมพี่ชาย
ใส่เสื้อตัวเก่า
ที่ใส่เสื้อตัวเก่าพี่น้องงามคือเก่าครับ คนงามงามที่ใจใช่ใบหน้าเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเราก็สิไปย้ายข้าวสากกันม่วนๆเป็นประเพณีแบบนี้ทุกปี แล้วก็ทุกศาสตร์ไปเนาะครับพี่น้องเนาะคันเฮาบ่เราบ่ลืมประเพณีอันดีงามแนวนี้ อันนี้เขาเอิ้นนี่หยังครับใบตอง นี่บ่สาก
แม่นค่ะ
นี่คือสากเลยครับเด้อ นี่คือสาก หมู่นี่สากเบิดนี่ ก็บ่ฮู้ดอกมันก็ เดี๋ยวไปเบิ่งแล้วพู้นพระอาจารย์ของเฮา เดี๋ยวบ่าวมีซุ่มให้เบิ่ง นี่ล่ะพระอาจารย์บ้านบ่าวมีเด้อครับเด้อ นี่ นี่นะ พ่อออกแม่ออกเต็มวัดเต็มวาพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา คุณแม่คุณยายเนาะพี่น้องเนาะเอาทุกผู้ทุกคนทุกผู้ทุกท่านพี่น้องผม มาแล้วก็ โฟกัสของเฮานะไฮไลท์ก็คือตอนไปยายข้าวสากสิเอาหมู่นี่ละไปยายพี่น้องนี่ สิเอาหมู่นี่ละไปยาย โอ้ บาดบ่าวมีก็สิพามาญาติบ่าวมีกับผู้หนึ่งนี่ล่ะเขาเอิ้นว่ามือผีพี่น้องผู้ใดก็ได้เนาะเฮาก็สิประมาณว่าผู้ใดมือใหญ่สาวใดสาวเอา เฮาจองไว้ ห่อนี้เฮาก็สิเล็งไว้ห่อนี้เฮาก็สิเล็งไว้ เนาะครับเนาะ ไปเฮาไปทางหน้ากัน เดี๋ยวโอ้โหสามโปพี่น้องผมเคยเห็นแต่สามปอนะพี่น้องแล้วมาเจอสามโปเข้าไป <laughs> จองแล้วเด้อครับเด้อห่อใดมันใหญ่เนาะคุณแม่จำรัด
ถ่ายเพื่อเนี่ย
ครับผม ถ่ายเพียอยู่ครับ คุณพี่ใส แล้วเฮาออกไปทางหน้ากัน กะเสียก็ต้องเสียแน่นอนล่ะเสียก็ต้องทำใจเด้อครับเด้อบ่ว่าสิเกิดไผก็ได้พี่ คู่สิเสียนี่บ่าวมีเร่งไว้แล้ว คู่นี้อาจจะบ่ยั่ง <laughs> เว้าซื่อ คู่นี้ก็อาจจะบ่ยั่งเด้อครับเด้อพิจารณาเอา พี่ทางพี่อีก
ระวังมือเด้
หมื่นครับหมื่น ระวังหมื่นนะครับเนาะ นอสวรรค์เอามื้อนี้ไปจัดแล้วดินี่ป้าบักลายนอเลย นี่ก็บ่เป็นตายั่งพี่น้อง ก็บ่ได้ว่ากับห้ามเอาเด้อห้ามเสียเด้อเกือบเด้อคู่ไผคู่มันพี่น้อง เกิบมันต้องมีการเสียเกิดขึ้นเนาะครับเนาะคู่ปีผู้ใดช่วยก็เสียไปขี้ไล่มือหนึงก็สองคู่สองคู่มีแล้วเอาพระคุณเจ้าเพิ่น สวดแล้วเอาพระผู้ใหญ่เพิ่นสิมาจังใดพี่น้อง โอ้อันย่อพระเขาบ่ครับ คุณปสอเนาะครับพี่น้องเนาะเปี้ยแล้วบ่ ต้มไว้ต้มไว้ เดี๋ยวเราจังไปปรุงยามบ่าย เอาย่อพระเขาแล้วบัดพี่น้อง ย่อพระเขาแล้วเฮาก็สิเบิ่งไปนี่แหละคือความสวยงามพี่น้องผม ผลหมากรากไม้ ตามฤดูกาลพุ่นนะพุ่นนะ ไป ผลหมากรากไม้เนาะพี่น้องเนาะ เอาเขาไป ส่งพระคุณเจ้า คุณแม่ปีกับ พระคุณเจ้าเพิ่นสิจงไว้ให้อยู่ครับบ่เป็นหยัง บ้ามีมั่นใจพระเขาวัด เอาเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะทางในเฮาก็ได้ เรียบร้อยแล้วทางในเฮาพี่น้องผม คุณแม่บุญ ห้ามเอาไม้เราหนีเด้อพี่น้องเด้อห้ามเด็ดขาดคันเอาไม้หนีเมียบ่ฮ้อนเฮียนแท้ๆ ว่า <laughs> เอาไม้ไม่ใช่หมุนไม้ไม่ใช่หมุนอยู่ไส ว่า ห้ามเสี่ยงไม้กันห้ามลักเกือบกันเอาเว้ากันสัญญากันก่อนเด้อพี่น้อง บ่แม่นว่ากลับมาแล้วผู้ลงรุ่นละเกือบเสียบ่เป็นศาสตร์เด้
เอาไปแต่ก้อนก้อน
ของเขาขึ้นมาบ่ อ่ะเดี๋ยวเฮาเจอกัน แล้วเฮาสิบอกว่า เอาเฮาก็ตีวางเพี้ยนซั่นบ่ แล้วเฮาสิ เบิดแล้วบ่าย เบิดแล้วเบิดแล้ว เบิดแล้วเฮาเตรียมตัวเอาเฮ้อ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 อย่ากระพริบตาอย่ากระพริบตาอย่ากระพริบตาเริ่มแล้วเริ่มความโกลาหลเกิดขึ้นแล้ว เจ้แล้วผู้หนึ่ง เจ้แล้ว <laughs> เดี๋ยวเห็นผีแน่นอน ไป เฮาไปลัด เฮาไปลัด ไปลัดเบิ่งผีก่อนแม่ ไปลัดเบิ่งผีก่อน มาแล้ว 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 ความโกลาหลจะบังเกิด ความโกลาหลจะบังเกิด ปีละเทื่อ นี่เจ๊ล้าน เดี๋ยวไปเบิ่งกวางนำเจ๊ล้านก็ได้ เดี๋ยวเฮาไปกวางดากเบิ่งผีพี่น้อง ไสล่ะเจ๊ล้านสิไปยายไส ผมเอาเกิบก่อน เสี่ยงเกิบไว้ ย้านเกิบเสีย มาแล้ว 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 ครับ เจ๊ไม่มาให้เบิ่งผีนำเนี่ย เห็ดคือสิเต็มป่าเนาะครับเนาะ ตอนนี้เนาะ บ่มีผู้ไปเก็บพี่น้อง
อย่าเว้าหลาย สิไปอยู่
เฮ้ย ยังสิไปอีก
เอาเฮ็ดเรียบร้อยก่อนแม่
เฮ็ดเรียบร้อยก่อน มาแล้วพี่น้อง เต็มเลย เต็มเลย เดี๋ยวเจอกัน อย่ากระพริบตา ใจเย็นๆ เด้อครับเด้อ ค่อยย้ายค่อยได้พี่น้องได้เบิ่งนำ เอาใส่ละพี่อ้าย อยู่ไสข้าวสากเจ้า
เดี๋ยวก็มา
เดี๋ยวก็มาแม่นบ่
เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็มา
บ่าวนก บ่าวนก
ไปล้างไว้แล้วครับน้องชาย น้องชาย เดี๋ยวก็มา โอ้อยู่
ห้อมสิย้าย โอ้ เตรียมพื้นที่ไว้ก่อนแม่นบ่ เตรียมสถานที่บ่ทันย้าย เตรียมสถานที่อยู่พี่น้องผม ปีละเทื่อ ลงเทื่อ ลงหม่องบ่มีดิ แนวนี้ นี่เพิ่นก็ไขออกแนวนี้ มีหยังแน่ล่ะเจ๊ล้าน
เยอะแยะ
เยอะแยะ มีทุกอย่าง ค้อนตา ค้อนติ๊บ ค้อนสอบ ขับ 10 ล้อ ขับปิกอัพ มาเอาเด้อพี่น้อง ผู้ใดก็ได้ มาเอา มาแล้ว เต็ม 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 เต็มป่าแล้ว เอา เอา คุณมานพ ย้ายไป
ห้อมครับ ห้อม ห้อม ห้อม
ห้อมเนาะ
ครับผม
ใส่คุณแม่ย้ายแล้ววะ ห้อมย้าย สถานที่ใจเย็นๆ ครับ ย้าย ค่อยๆ ย้ายพี่น้องเอ้ย ค่อยๆ ย้าย เอาทางพี่มาแล้ว ย้ายออกแล้ว ย้ายออกแล้ว ถ่าหมู่อยู่ ถ่าหมู่อยู่ เกิดความโกลาหลเกิดขึ้น เกิดความโกลาหล <laughs> ใส่ลูกย้ายแล้ววะ เกิดความโกลาหลเกิดขึ้นอยู่ที่วัดบ้านสร้าง ตำบลไพร อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร ความโกลาหลนี่บ่าวมีบอกเลยว่า มันจึ้งมาก จักแม่นเขาเจ้าเฮ็ดหยังพี่น้อง แต่อันเฮียนบ่มีผู้ใดบอกว่าย่านขี้ขโมยไปขึ้นเฮียนบ่ นี่ละผีตัวแรกขึ้นว่านี่ เอา ย้ายแล้ว ก็มาย้ายกันจังซี่ ว้าว ว้าว พี่น้อง ว้าว เอามา ค่อยมาเด้อครับเด้อ ผู้เฒ่าผู้แก่เฮา ค่อยมา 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 มาย้ายทางพี้ อีหยังล่ะจุ่มนี่คือจุ่มใหญ่แท้บาดนี่ เอาจุ่มใหญ่แท้ ทางนี่เป็นจังใด มันฮ้ายกว่าพิธีแตกบ้าน ฮ้ายกว่าพิธีแตกบ้านแตกเมืองพุ้นเด้นี่ เอา เอา หันหน้าเข้ากำแพงแล้วพี่น้อง หนุ่มคิง เอาย้ายลงไปพี่น้องผม ฟังทางนี้ก็ย้าย พุ้นย้าย เอาไป ไป ไป เฮาสิเก็บภาพบรรยากาศอันสุดคึกคักแนวนี้มาให้พี่น้องได้เบิ่งกันอยู่ตลอดเวลาพี่น้องผม ปีละเทื่อ ปีนี้บ่าวมีว่างสุดๆ มาได้ พี่น้องเบิ่งเอาเด้อ อย่ามาญาติผีกินเด้อล่ะพี่น้อง นี่ละเพิ่นบอกว่าคันอยากเห็นบรรพบุรุษ อยากเห็นอีหยัง แต่ว่าก็แปลกใจหม่องหนึ่ง เอิ้นเพิ่นมาเอาข้าวสากคู่ปี เพิ่นบ่ไปเกิดบ่ คือจั่งใดซั่นเด้ เอาไป พู้นทางพี่ พี่ เอา ขอบคุณครับ เจอกัน EP หน้า เดี๋ยวเฮ็ดคลิปสั้นให้เบิ่งม่วนๆ <laughs> โอ้ แซวผู้ขาเมื่อย หนุ่มนัดย้ายไป โอ้ย พี่น้องผม เอ๊ะ เรื่อยๆ บาดนี้แม่นเพิ่นเฮ็ดอีหยังกัน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ